สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของเช้านี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวนะครับ วัดเขาตะแบกนะครับ ในส่วนของวัดเขาตะแบกนี้นะครับ ก็จะอยู่เส้นทางนะครับ เส้นมาบเอียงนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของวัดเขาตะแบกนะครับ นี่นะครับ เส้นทางก็จะมีอยู่บนช่วงภูเขานะครับ เพื่อนๆ ในส่วนของเส้นทางนะครับ เพื่อนๆสามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับ ในส่วนของวัดเขาตะแบกนะครับ ถ้ามาจากชลบุรีนะครับให้ปักหมุดมาได้เลยนะครับ ให้เข้ามาที่ถนนเส้นมาบเอียงนะครับวิ่งมาไม่เกิน 6 กิโลเมตรนะครับ ก็จะพบในส่วนของป้ายนะ ป้ายบอกทางวัดเขาตะแบกนะครับอันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเส้นทางนะครับที่เริ่มเข้ามาในเขตนะบริเวณวัดนะครับ วัดเขาตะแบกนะครับในส่วนของวัดเขาตะแบกนี้นะครับ ก็อาจจะอยู่ติดกับภูเขานะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นภูเขานะครับทอดยาวนะครับ มีต้นไม้นะครับ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับเมื่อขับเข้ามาได้สักครึ่งกิโลนะก็จะมาถึงจุดนะครับ จุดบริการนะอาหารและเครื่องดื่มนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ บริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นร้านค้านะครับ แม่ค้าแม่ขายนะครับจะมีในส่วนของของฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับ หมวกนะของกินของใช้นะครับนี่นะครับหลังจากนั้นวิ่งมาอีกประมาณสัก100 เมตรนะครับก็จะมาพบในส่วนของลานจอดนะครับ ที่อยู่บริเวณวัดนะครับนี่นะครับ สถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สามารถเลือกจอดนะตามมุมต้องการได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับ จุดบริการนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดบริการทางเข้านะครับเพื่อนๆจุดแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจำหน่ายนะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับ เครื่องดื่มนะครับตรงนี้ก็ จะมีนะครับจุดที่นะให้ทำการนะครับ ซื้อโบนะครับเพื่อนๆนะ แล้วให้ลงชื่อนะครับเพื่อนๆนะในส่วนของโบก็ ราคาเส้นละ30 บาทนะครับมีด้วยกันทั้งหมด6สีนะครับแต่ละสีก็จะมีความหมายนะตาม คำอธิษฐานนะ ให้เพื่อนๆนะครับ นำไปผูกนะครับตรงจุดนะครับจุดที่สะพานนะครับเพื่อนๆแล้วให้อธิษฐานจิตนะตามใจปรารถนานะในตาม ส่วนของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้นะ ที่ ตกแต่งนะครับได้สวยงามนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สีสันก็จะ สวยสดงดงามนะครับในส่วนของซุ้มประตูทางเข้านะครับที่จะทอดยาวนะครับ ไปตรงจุดสะพานนะสะพานแรกนะตรงนี้จะเป็นสะพานแรกที่ จะให้เพื่อนๆนะครับ นำโบนะครับนำโบอธิษฐานนะไปอธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานตาม สีของโบนะครับทั้งหมด6สีนะครับ เพื่อให้สม ดังใจปรารถนานะครับ โอเคนี่นะครับเราก็จะมาชมในส่วนของสะพานนะครับ สะพานที่ทอดยาวนะครับไปที่ ภูเขานะครับ ประมาณสัก ครึ่งกิโลน่าจะได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็จะมาชมภาพมุมสูงนะโดยการใช้โดรนนะ DJI Mavic Air 1 นะครับเก็บภาพนะมุมสูงนะมาฝากเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนของทางขึ้นก็จะมี ด้วยกันทั้ง2ทางนะครับเพื่อนๆเดินตรงขึ้นไปนะครับก็จะเป็น ขั้นบันไดนะครับเพื่อนๆถ้าเดินตรงไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นบันไดนะเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่สะพานกระจกนะครับ หรือว่าจะ เลี้ยวซ้ายนะครับจะเดิน ตามทางนะครับล้อมรอบภูเขาขึ้นไปนะในส่วนนี้ก็จะ มี เส้นทางที่ลาดชันนะครับ แล้วก็ จะทอดยาวนิดนึงนะครับในส่วนของการเดินก็จะใช้เวลา นิดนึงนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้นะในส่วนของ การทดสอบนะ ทดสอบเดินนะครับจับเวลาดูนะ โอเค เนี่ยหลังจากที่ เดินขึ้นไปนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เดินขึ้นไปได้สักครึ่งชั่วโมงก็ จะมาพบในส่วนของสะพานนะครับ นี่นะครับจะเป็นสะพานกระจกนะ ที่ทอดยาวนะครับไปทางด้านขวานะครับ ที่ล้อมรอบนะไปด้วย เมฆไม้นานาพันธุ์นะฮะ ซึ่งด้านบนนี้ก็ จะมี ลมนะครับ มีลมพัด ที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ ในส่วนของการบินนี้ก็ถือว่าเสี่ยงอีกคลิปนึงเหมือนกันนะในส่วนของการบินวันนี้นะครับ แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เพื่อจะนำภาพนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นภาพมุมสูงนะบางส่วนนะครับ บริเวณ โดยรอบนะครับ บางส่วน นี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ในส่วนของการเก็บภาพมุมสูงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานกระจกนะครับ ที่ทอดยาวนะครับ ออกมาจาก ภูเขานะครับ ภูเขาลูกนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่ง มี ซุ้มนะครับต้นซากุระนะครับ นี่นะที่ ประดับนะครับ สวยงามนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะชาวไทยนะต่างชาตินะครับ ที่ แวะเวียนนะครับ เข้ามาเที่ยวนะที่ วัดเขาตะแบกนะครับ ไม่ขาดสายเลยนะครับ ในส่วนนี้บางจุดต้อง รอคิวนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ของ วันหยุดนะครับ ของใครหลายๆคนนะถือว่า ไม่ควรพลาดนะครับ บางท่านนะ อาจจะยังไม่เคยมานะครับ ในส่วนของผมนี่ อยู่ใกล้ๆนะเพิ่งจะเคยมานี่นะครับเพื่อนๆ โอเค นี่ก็จะเป็นภาพนะ มุมสูงนะครับ เก็บภาพบางส่วนนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะ เพื่อให้ รับชมนะครับ ในส่วนของสายสุขภาพนะ สายมูเตลูนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ในส่วนของการ ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ในส่วนของการเดินนะ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ